ฝันหวานไปไหมสำหรับแผนการทางการเมืองของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าขยับเดินเกมแรงและเร็ว เพราะรู้ชะตากรรมพรรคก้าวไกลอยู่เต็มอกว่าอนาคตแกนนำแถวสองที่จะสานต่ออุดมการณ์พรรคอนาคตใหม่จะลงเอยเช่นใด และยังลำพองว่ากระแสส้มฟีเวอร์ยังคงเป็นอมตะตลอดกาลจึงอัดฉีดเปิดตัวแคมเปญเตรียมฮุบสภาสูงเลือกตั้งสวที่กำลังจะมาถึงวาดหวังว่าจะได้สวส้มทั้งหมดเก็บแต้มต่อทางการเมืองก่อนปูทางไปสู่ชัยชนะในสมรภูมิรบการเลือกตั้งครั้งหน้าแบบแลนด์สไลด์ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวสำเร็จ แต่อย่าลืมว่าอีก3 ปีครึ่งนับจากนี้ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยจะยอมได้อย่างไรยิ่งวันนี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงมาเป็นแม่ทัพบัญชาการศึกด้วยตัวเองสงครามระหว่างแดงปะทะส้มย่อมมีเดิมพันสูงยิ่งตรวจแนวรบพรรคก้าวไกลที่กำลังใกล้ชะตาขาดเข้ามาทุกขณะขนาดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังหัวหมุนอยู่กับการเตรียมเอกสารหลักฐานสุดท้ายทำไม่ทันขอขยายเวลาต่อศาลรัฐธรรมนูญคงทำได้แค่ซื้อเวลาเพราะถึงนาทีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่งบัลลังก์เชื่อได้ว่าจะมีคำวินิจฉัยยุบพรรคด้วยมติเอกฉันท์ยิ่งมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่ากำหนดวันประหารไว้แล้ววันที่ 21 เมษายนนี้ ขณะที่แกนนำพรรคก้าวไกลดาหน้ากันออกมาทำปากแข็งปฏิเสธเสียงเข้มว่าพรรคอนาคตไกลกับพรรคก้าวใหม่ไม่ใช่อะไรสำรองหรือไม่จำเป็นต้องมีแผนสำรองใดสมาธิจดจ่ออยู่กับการเตรียมการสู้คดียิ่งเห็นการประชุมพรรคเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากร่อยสนิทบรรยากาศเหมือนจัดประชุมอำลาอาลัยด้วยการเลือกนายชัยธวัฒน์ตุลาธนกำลังเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคจากเดิมจะให้นายพิธารีเทิร์นกลับมานำทัพอีกครั้งเนื่องจากก่อนหน้านี้ฮึกเหิมเพราะคดีซุกหุ้นสื่อของนายพิธาออกมาในทางบวกจึงยิ่งพยองในกระแสส้มฟีเวอร์เพราะมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่กล้ายุบพรรคบรรดาแกนนำระดับแถวหน้าอาทิปิยบุตรแสงกนกกุลออกมาร่ายยาวเขียนบทความขย่มศาลและสังคมทุกวันว่ายิ่งยุบยิ่งโตตาย10เกิดแสนหากขืนทำนิติสงครามด้วยการใช้กฎหมายมายุบพรรคก้าวไกลไม่ต่างจากการมรณะสักขีย่อมจะทำให้สาวกเพิ่มความศรัทธาต่อพรรคก้าวไกลมากขึ้นทวีคูณ ยิ่งล่าสุดพรรคก้าวไกลเตรียมนักรบแถว3มีข่าวลือว่าอาจใช้บริการนายพริศวัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกลอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มีศักดิ์เป็นหลานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งนี้นายพริศยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มนิวเดมที่รวบรวมคนรุ่นใหม่ในพรรคประชาธิปัตย์แต่หลังการเลือกตั้งปี 2562 พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนายพริศจึงโบกมือลาพรรคประชาธิปัตย์และมาสังกัดพรรคก้าวไกลดังนั้นหากได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นนายพริศจริงหลังจากนี้หาเพียงป้ายชื่อพรรคใหม่มาแปะเท่านั้น เหมือนการเดินเกมสองขาขาหนึ่งเดินเกมการเมืองในสภาภายหลังเรืออับปางเปลี่ยนตัวกัปตันและหาเรือลำใหม่ขณะที่ผู้นำจิตวิญญาณเล่นการเมืองอีกขาคือเตรียมการยึดสภาสูงหมายมั่นปั้นมือว่ากระแสส้มฟีเวอร์ยังดีจะพานอมินีคณะก้าวหน้าเข้าสภาให้ได้อย่างน้อยต้องเกือบ100คนเพื่อไปทำสงครามตัวแทนกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ในสภาสูงเป็นการเดินเกมสองขาที่คู่ขนานกันทั้งสู้ยิบตาคดียุบพรรคกับปลุกแนวร่วมพรรคก้าวไกลลงสมัครรับเลือกตั้งสวที่กำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ดังนั้นหลังเทศกาลสงกรานต์ปฏิทินการเมืองเดือดแน่เพราะนายธนาธรจะออกรบบัญชาการศึกเองเปิดแคมเปญรณรงค์สมัครสวหรือ1บ้าน1ผู้สมัครเลือกวันที่ 22 เมษายนเป็นวันคิกออฟ หากเช็คกำลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ที่น่าจะเข้ามาทำสงครามตัวแทนลำดับแรกย่อมเป็นพรรคการเมืองไล่ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐที่มีเครือข่ายการเมืองระดับชาติไปจนถึงระดับท้องถิ่นหรืออดีตข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจที่เคยมี connection เหนียวแน่นกับคสช.และ3ป.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่เครือข่ายหรือ connection ฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ยังสงบในที่ตั้งไม่เปิดตัวโฉงชางเหมือนกับฝ่ายเสรีนิยมของนายธนาธรที่ลำพองว่ากระแสการเมืองคนรุ่นใหม่ที่ศรัทธาในอุดมการณ์พรรคอนาคตใหม่และก้าวไกลอย่างเข้มข้นอยู่แม้ว่าบางช่วงจะ drop ลงบ้างเพราะเกิดปรากฏการณ์แฉผลงานด้านลบอาทิข่าวเช้าหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสสพรรคส้มที่ถูกขุดออกมาอยู่เรื่อยๆส่วนเป้าหมายของการยึดสภาสูงหลักๆน่าจะเป็นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือองค์กรอิสระเล็งเป้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญกกต.และปปช.โดยจะใช้งานสวส้มที่อยู่ในสภาเป็นฝ่ายขับเคลื่อนเข้าชื่อแก้ไขกฎหมายหรือชงเรื่องให้พรรคก้าวไกลเวอร์ชั่นใหม่รับไม้ต่อ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจึงได้เห็นท่าทีของนายเสรีสุวรรณภานนท์ สว ฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ออกมาแฉว่าขณะนี้มีบางพรรคการเมืองบอกว่าต้องการยึดสวและยึดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการส่งคนลงสมัครเป็นสวชุดใหม่คอการเมืองย่อมรู้ดีว่าสะเทือนไปถึงใครเพราะเป้าประสงค์ของพรรคการเมืองแห่งนี้ต้องการจัดการขวากหนามประชาธิปไตยสุดโต่งผ่านกลไกสวและปูทางไปสู่แลนด์สไลด์ผ่านกลไกพรรคตัวเอง ขณะที่คู่ต่อกรพรรคก้าวไกลที่พอจะสูสีเห็นจะเป็นพรรคเพื่อไทยมีการมองกันว่าอาจใช้กลยุทธ์ทางการเมืองสองทางคือผนึกกำลังกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ด้วยกันโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านหรือเดินเกมรุกยึดคืนพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์นั่นคือภาคอีสานจึงได้เห็นภาพนายทักษิณพยายามฟื้นภาพจำความรุ่งโรจน์เกรียงไกรของพรรคไทยรักไทยในอดีตกลับมาปลุกกระแสแดง fever ไล่กวดกระแสส้ม fever จึงได้ยินนายทักษิณประกาศ reform พรรคเพื่อไทยไปสู่ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงในอนาคตและปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ย่อมสะท้อนถึงนัยยะทางการเมืองบางอย่างที่ต้องการส่งสัญญาณไปถึงใคร มวยคู่เดือดระหว่างฝ่ายพรรคเพื่อไทยที่มีนายทักษิณนักการเมืองรุ่นเก่าแต่เก๋าเกมการเมืองอดีตแชมป์บนสังเวียนแห่งอำนาจกับนายธนาธรหรือนายพิธาสดใหม่กว่าและมีชั้นเชิงทางการเมืองไม่เบาจึงมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านอนมาแน่แต่หากโฟกัสเฉพาะสมรภูมิภาคอีสานหากวัดฝีมือกันระหว่างชื่อชั้นทักษิณยังดังเปรี้ยงปร้างอยู่ผลการเลือกตั้งล่าสุดกวาดมาได้ 73 ที่นั่งและหากพรรคก้าวไกลต้องการแลนสไลด์แบบชนะม้วนเดียวจบต้องยึดภาคอีสานให้ได้ 132 ที่นั่งถ้าสนามรบที่อีสานยังแพ้พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมที่ยังเกาะเกี่ยวกันเหนียวแน่นกันอยู่บอกได้เลยว่าพรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าอย่าฝันหวานให้มากนัก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ